พงมินที่มา ทำชิงหนึ่งสองเบิร์น ที่ยิงไกล หาช่องนะครับวานิตาเข้าไปในกรอบเขตโทษ ณัฐพลไหลมาณัฐพลทับถนนครับกระชากไปในกรอบเขตโทษณัฐพลไหลเข้าใน ติดบล็อกนี่จะรวดคูตินโยเปิดโค้งไปเสาไกลโมงกดลงแล้วก็โอ้ เรียบ เต็มหัวครับ หัวเลยครับดีโก้โอลิวิล่าซินวา ณัฐพงษ์เจอกับชัยสารครับแล้วก็ไหลมาหน้ากรอบเขตโทษยิงสวนโดนไม่เต็มเท่าไหร่นะมอนที่ได้นะครับหนุนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งชัยสารตั้งป้อมยิงไกลก็ข้ามคาน ณัฐพลได้บอลทางริมเส้นทางขวาครับหน้ากรอบเขตโทษเปิดบอลพุ่งเข้ามาแล้วก็โอ้โหลูกนี้ถลำไปนิดนึงครับวันนี้ใจแสนแต่บอลยังไม่ออกนะสักดา
ทีมปูม่วงเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกสองนะครับ
ครับผมเปิดมาตรงนี้แล้วก็ผู้รักษาประตูทุบทิ้งมาได้ ก็หาช่องกับโยกเข้าในยิงไกลลูกนี้ตั้งปากไม่ได้โอ้โห โอ้โห
ใช่ครับ
เปิดบอลโค้งเข้ามาต้องรับเข้ามือเลยครับอาลูกนี้ใช้ความขยันแย่งคืน
ก็เจ็บไป
อังเดเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษเข้าชาร์จจอดโอ้โหลูกนี้ ต้องพุ่งปัดนะครับ ณัฐพลเปิดพุ่งๆเข้ามาไม่ถึงอีกน่าจะให้ดีโก้นะครับณัฐพลวางบอลทะลุช่องโอ้โหแลกมาจากด้านหลังหาช่องแล้วก็ล็อกเข้าในจังหวะสุดท้ายโอ้เกือบไปแล้วครับเร็วมาก บอลเป็นเสาไกลครับหนุ่มยังงงหาบอลยังไม่เจอชัยสาร ชัยสารเปิดพุ่งขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษครับทำชิงแล้วก็เข้าซ้ายปั่นลูกนี้มันเบาไปนะครับเอาลูกนี้มงสกัดไม่พ้นอันตรายนะครับ สุภกิจดงจันทร์ โอ้โห ครับ
ครับ
กุกกิกกุกกิกหน้าประตูแล้วก็โดน ณัฐวุฒิตักเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงนี้แล้วก็โอ้โหข้ามคานไปเลยครับผักนะครับกูติโญ่ครับปั่นลูกนี้โอ้โหข้าม เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ โอ้นี่หาบอลไม่เจอขึ้นบานบังแล้วก็บังไม่มิดครับลูกนี้ณัฐวุฒิเตะทิ้งยังไม่พ้นอันตรายหาช่องยิงสวนยังไม่ผ่านวัชรกรโพชัย
ตามแคบผู้สินไม่ได้ตีธงยังเล่นต่อแล้วเปิดมาโอ้โหยังบอกไม่ได้ครับสุรศักดิ์วันจังหวะสองมาถึง
อาลูกนี้ ติดเส้นหลังหักย้อนกลับขึ้นมาโอ้โหย้อนไปเยอะเข้าซ้ายเต็มข้อโอ้โหอังเดรคูตินโญ่ครับแล้วก็ไหลมาสายชนสายชนให้กับสันติราชในกรอบเขตโทษสันติราชเปิดบอลพุ่งโอ้โหไม่ทันสายชนแตะแล้วนะครับแล้วก็ติดเส้นหลังเบิ้ลมาเสาแรกโอ้โหยิงสไลด์ทิ้งได้ทันเปิดลูกในมุม ยืนยืนใกล้ๆเข้ามา
เปิดลูกนี้ล้นออกไปหมดเลยครับ
โอ้โหบินนะครับบีโก้เด มาณัฐวุฒิชนะชาญโอกาสส่องไกลได้วัชรกรภูชัยแถวสองยิงสวนแล้วก็ลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูกัปตันทีมยิงเข้ากรอบด้วยนะครับณัฐพลทับถนน ณัฐพลเปิดบอลพุ่งเข้ามาเสาแรกครับไม่กระชอกเลยครับแต่ง่ายนะตรงไม้ไม่ครับจตุพล จตุพลเจอกับสายชนไหลวันนกรอบเกียรติโทษตวัดยิงเร็วครับแล้วก็เบาไปเข้ามือผู้รักษาชนะชัยธงชัยได้บอลธงชัยตวัดยิงเร็วไปแฉลบโอ้โหลูกนี้บอลมัน ปั่นโค้งมาตรงกลางประตูครับแล้วก็ชิงโมงได้ก่อน ณัฐวุฒิมาสกัดบอลยังลอยและลี่อยู่ในกรอบเขตโทษโมงซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจาะโมงครับ ธงชัยรัชชัยหมู่คนเดียวก็โมงลูกนี้ไม่เต็มหัว
ของวัฒนพลชิ้นทองพาบอลไปลุยขึ้นไปเองสุดเส้นวัฒนพลลองยิงเองแล้วโอ้โหมีฉลับสุรินทร์ซิตี้ โค้งมา
เสาไกลลูกนี้โอ้โห ณัฐวุฒิบรรจงเปิดพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้หันหลังให้ประตูอยู่สันติราชสันติราชให้สายชนสายชนมักมีสุขกลับตัวยิงโอ้โห สามร้อยหกสิบองศาไม่ถึงอินสันติราชโอเว่นสันติราชไหลมาในกรอบเขตโทษลูกนี้แล้วก็ลูกนี้โอ้โหยิง เก็บ เตะแล้ววัฒนพล ไหลเข้ามาในกรอบเขตโทษอ้าวลูกนี้เกือบไปแล้วกองหลังไปพลาดง่ายๆอีกครับ เปิดบอลพุ่งเข้ามาลูกนี้โอ้โหแย่งกันเองแย่งกันเองอ่ะผลักครับไปผลักได้ ปั่นโค้งเลยครับอุ้ยไม่โดนใครสักคนแล้วก็น่าจะจบแล้วครับเพลงนี้ครับ จบครับเรียบร้อยครับเก็บไปฝั่งละหนึ่งคะแนนครับ